การคอร์รัปชันการเข้าสู่อำนาจนะพี่นะ
ครับ
คราวนี้สมการของคอร์รัปชันมันมีอะไรครับ ลองมานั่งคิดอันที่หนึ่งก็คือดุลพินิจไม่มีความโปร่งใส
อืม
อันที่สองก็คือการการผูกขาดผูกขาดหัวคะแนนอันที่สามก็คือการความรับผิดรับชอบไม่มีคราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเป็นกังวลมากเป็นพิเศษก็คือการทำงานของกกตในช่วงที่ผ่านมาไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้คนออกมาใช้สิทธิ์เยอะๆด้วยนะเรื่องการไม่มีการ
ครับ อืม
รายงานผล real time
อืม
เรื่องการทำแบบที่นักการเมืองอเมริกาเรียกว่า gerrymandering
อืม
คือเริ่มมาเขียนเขตนาทีสุดท้ายสิ่งที่เราจะต้องแก้มากพิเศษก็คือประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการลดการผูกขาดคือการที่จะมีหัวคะแนนการที่จะมีตาสับปะรดในแต่ละพื้นที่
อืม อืมอืมอืม
ในการที่จะช่วยดูแลใช่ไหมครับในการที่จะลดดุลพินิจของของคนที่มาอยู่หน้ากกตมันก็ต้องมีอาสาสมัครอะไรเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วก็กกตก็ต้องเอาจริงมากขึ้นให้มีความรับผิดรับชอบอะไรที่สูงมากขึ้น
ซึ่งตัวนี้ก็คือ เท่าที่ฟังก็เหมือนกับมีความหวังอยู่ที่กกตอย่างเดียวเพราะว่าเราเราจะสู้พวกนี้มันยากมาก
ไม่เลย ไม่เลยก็คือพี่น้องสื่อมวลชนที่
ครับ
รวมกลุ่มกันในการรายงานแล้วก็อาสาสมัครของพรรคก้าวไกลทั้งหมดที่
อืมอืม
อยู่ในพื้นที่ที่จะต้องลงไป
ครับในการตรวจสอบในการจับกลุ่มในเรื่องของเรื่องของการซื้อเสียง
ใช่แล้วก็สิ่งสำคัญจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับประชาชนจริงๆนะว่าว่ามันมันจำเป็นต้องรับไหมหรือหรือจำเป็นที่จะต้องให้
ครับ
สิทธิ์สิทธิ์เสียงที่สี่ปีมีครั้งหมดไปกับเงิน
อืม
พันสองพันบาทอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ตั้งเป้าสส
ผมก็เชื่อ มากกว่าเดิมมากกว่าแปดสิบสอง
อืม
แต
กทมห่วังเท่าไหร่กทม
หวังทั้งสามสิบสามเพราะว่าเรามาเป็นอันดับหนึ่งในคราวที่แล้วนะแล้วก็ผลของสกที่ออกมามาแบบเป็นอันดับหนึ่ง
อืม ครับ อืม
สิบห้า สิบห้าเขตนะจากสกแล้วก็มีหลายหลายพื้นที่ที่มาเป็นอันดับสองเยอะพอสมควร
อืม อื ม
คือเวลาจะจะประเมินศักยภาพของแต่ละเขตเนี่ยผมมีผมมียุทธศาสตร์ที่ได้มาจากเมืองนอก
ครับ อืม
วิธีคิดของผมคือสี่คอควาย
อืม
ก็คือคะแนนเก่าหกสองบ้างท้องถิ่นบ้างสกบ้างแคนดิเดตคู่แข่งย้ายพรรคไม่ย้ายพรรคอ่อนไม่อ่อนนะแล้วก็
เออเก้าสอง คะแนนคู่แข่ง
customer ก็คือ
ครับ
customer ก็คือตัวคนที่เป็นคนโหวตเวลาลงพื้นที่เนี่ยผมก็จะดูสี่ สี่ประเด็นนี้อันหลัก
อืม
ว่าคู่แข่งอ่อนไม่อ่อน
ครับ
แคนดิเดตผมแข็งไม่แข็ง
อืม
คะแนนเก่าเป็นยังไงแพ้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แพ้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
มาเป็นที่สามได้ได้ตั้ง สองหมื่น คะแนนปัตตานียะลานราธิวาสคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยกลุ่มแต่ละกลุ่มเวลาเราลงเนี่ยผมไม่เคยปราศัยซ้ำกัน
อืม อืม
เพราะว่าในหัวผมรู้อยู่แล้วว่าผมต้องขายอะไรโจมตีใครหรือหรือเน้นอะไรที่ทำให้คนรู้สึกกระดิ่งในใจดังขึ้นเมื่อได้ฟังสิ่งที่